ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟังพระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า สมาธิมูลกฐิติสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง ฉลาดในการตั้งจิตให้มั่นและ การเข้าถึงสมาธิ ก็ความในพระสูตรนี้ก็มีว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ได้ ฌานสี่ จำพวกนี้คือ 1. บุคคลผู้ได้ฌานบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ฉลาดในการตั้งจิตมั่น ในสมาธิ แต่ไม่ฉลาดในการเข้าสมาธิ 2. บุคคลผู้ได้ฌานบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ฉลาดในการเข้าสมาธิ แต่ไม่ฉลาดในการตั้งจิตมั่นในสมาธิ 3. บุคคลผู้ได้ฌานบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ไม่ฉลาดในการตั้งจิตมั่นในสมาธิ และไม่ฉลาดในการเข้าสมาธิ 4. บุคคลผู้ได้ฌานบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ฉลาดในการตั้งจิตมั่นในสมาธิ และฉลาดในการเข้าสมาธิ ในบุคคลสี่จำพวกนั้น บุคคลผู้ได้ฌานที่ฉลาดในการตั้งจิตมั่นในสมาธิ และฉลาดในการเข้าสมาธิ เป็นผู้เลิศประเสริฐ ประกอบไปด้วยประธานสูงสุดและยิ่งใหญ่ที่สุด ก็ความเหล่านี้มาในพระสูตรสังยุตตนิกายขันธวรรค พระไตรปิฎกเล่มที่ 17 ข้อที่ 262 หน้าที่ 385 พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้เป็นเครื่องประเทืองปัญญาและรับรู้รับฟังพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา และนำไปประพฤติปฏิบัติได้อย่างถูกต้องตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้นั่นเอง อาตมาภาพขออนุอวยพรให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจงมีความสุขมีความเจริญในทั่วหน้ากันเทอญเจริญพร